ทำความรู้จักกับตัวสารที่ชื่อว่า Sculptra หรือว่า polylactic acid นะครับ poly L lactic acid หรือเรียกย่อๆว่า PLLA มันจะเป็นตะกอนแป้งแบบนี้นะ ต้องทำการผสมก่อนนะฮะ มันคืออะไร เป็นยาฉีดเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างของคอลลาเจนบนผิวเราทำให้หน้ายกกระชับ ผิวเนียนเรียบขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งฟิลเลอร์นะฮะ อุ้ย น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ใครสนใจลองคอมเมนต์กันมานะฮะ อันดับแรกต้องมาผสมน้ำสะอาดลงไปก่อน หลังจากทำการผสมแล้วต้องเขย่าอย่างรุนแรงแบบนี้เลยฮะเขย่าให้มันเกิดการผสมกลมกลืนกันอย่างเรียบเนียนขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ฉีดได้ง่ายขึ้นไม่เป็นตะกอนตก หลังจากนั้นก็ผสมอีกรอบหนึ่งพอรอบนี้ผสมเข้าไปใหม่ ตอนนี้ไม่ต้องเขย่าอย่างรุนแรงแล้ว หลังจากผสมรอบนี้เสร็จแล้วทำการดูดตัวยาออกมาทั้งหมด 10 ml นะฮะก็คือ 10 หลอดด้วยกัน แล้วถ้าแต่ละหลอดผสมยาชาเข้าไปอีกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ทำการฉีดโดยการดีไซน์ให้เห็นผลว่าเพื่อจะให้หน้านั้นยกกระชับ แก้มที่หย่อนคล้อยจะโดนตึงขึ้นร่องแก้มจะโดนยกขึ้น มุมปากห้อยที่ตกลงก็จะโดนดึงขึ้น พร้อมกับทำให้คุณภาพผิวดี ผิวเนียน ผิวเรียบ และที่สำคัญต้องดีไซน์ออกมาให้ดูเหมาะสมกับใบหน้าของแต่ละคน หลังฉีดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องทำการนวดโดยการนวดจากข้างล่างขึ้นบน นวดจากตรงกลางไปสู่ด้านข้าง และที่สำคัญคือเนี่ยนวดแบบนี้เลย และที่สำคัญต้องสอนคนไข้กลับไปนวดต่ออีก 5 วันด้วยนะ และอีก 3 สัปดาห์จะเห็นว่าผิวดีขึ้นเลยนะครับ มาดูผลกัน